เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่พี่เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่โอด้าวตัวพี่ปวดตัวจิตวิญญาณพี่พี่ปวดปนุษย์กับพี่กูยังไม่ตายใครพูดอีดอกกูพูดเองกูพูดได้กูมีสมองและกูมีความสวยไม่กูสวยมากกูมันน่าเกินไปเลยอีดอกทอง สิรักสิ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 อ้จ้าดูเหมือนว่าวันนี้นมจะขาดตลาดพวกมึงก็เลยกลับไปดูนมแม่มึงสิแน่กวนติดมีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายไหมอ๋อออเสียหน้ามึงไง